อีกหนึ่งประเด็นนะครับอันนี้เป็นเกี่ยวข้องกับการเมืองเหมือนกันนะครับกรณีของคุณจตุพรพรหมพันธ์วันนี้ศาลฎีกาก็นัดไต่สวนนะครับกรณีที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นโจทยื่นฟ้องคุณจตุพรที่พูดจาเข้าข่ายในฝั่งคุณอภิสิทธิ์บอกว่าเป็นการหมิ่นประมาทตนเองนะครับในสมัยที่คุณอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีตอนนั้นมีการพูดปราศัยบนเวทีและถ่ายทอดผ่านทางช่อง
ค่ะ
People Channel ด้วยโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับคุณจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.ก็เดินทางมารับฟังคำพิพากษาของศาลฎีกาครับจากกรณีนี้นะฮะที่มีการปราศัยต่อผู้ชุมนุมนปช.ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง People Channel เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2553 ในช่วงนั้นก็มีเหตุการณ์การขอคืนพื้นที่ซึ่งในวันนี้ครับศาลได้อ่านคำพิพากษาสรุปให้จำคุกคุณจตุพร 6 เดือนปรับอีก 50,000 บาทแต่ว่าให้รอลงอาญาไว้ 2 ปีนะครับ
ค่ะคดีนี้นะคะทางศาลชั้นต้นพิพากษานะคะว่าส่วนที่จำเลยหมิ่นโจทก์หลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหารนั้นพยานเอกสารต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังคงไม่ชัดเจนนะคะขัดแย้งกันในบางส่วนถือว่าจำเลยติชมด้วยความสุจริตเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเพราะว่าโจทก์เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะเป็นบุคคลสาธารณะย่อมถูกวิพากษ์วิจารณ์ตามความเหมาะสมแต่ว่าคดีที่จำเลยปราศัยว่าโจทก์เป็นนายกรัฐมนตรีก็คือคุณอภิสิทธิ์ขณะนั้นนะคะสั่งปราบปรามและเข่นฆ่าประชาชนเรื่องนี้ศาลพิพากษาให้จำคุก 6 เดือนปรับอีก 50,000 บาทโดยโทษจำคุกนั้นให้รอลงอาญา 2 ปีนะคะและให้ลงโฆษณาคำพิพากษาในหนังสือพิมพ์รายวันเป็นเวลา 7 วันด้วยกันโดยจำเลยจะเป็นผู้ชำระค่าใช้จ่ายนะคะต่อมาศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นค่ะพิพากษายืนให้จำคุก 6 เดือนปรับ 50,000 บาทในประเด็นที่จำเลยนั้นดูหมิ่นว่าโจทก์เป็นนายกรัฐมนตรีที่สั่งฆ่าประชาชนนะคะ
ครับผม
นี่ก็เป็นคดีใหญ่ทางการเมืองวันนี้นะคะคือสั่งจำคุก 6 เดือนปรับ 50,000 บาทแต่ว่าให้รอลงอาญาไว้ก่อน